แค่ฉันบอกกับเจ้านายว่าแกขโมยเงินของโรงงานไป จนแกต้องใช้หนี้จนหมดตัว แล้วก็โดนไล่ออกไงล่ะ
พวกแกโกหก คนที่ขโมยเงิน คือพวกแกต่างหาก
นี่ มีสิทธิ์อะไรมาขึ้นเสียงพวกเราหา
ไก่มันเหลือค่ะ ปกติคุณแม็กทำยังไงเหรอคะ
ปกติผมก็ให้หมาข้างถนนกินนะถามอะไรหน่อยสิ ทำไมถึงถูกไล่ออกจากที่ทำงานเก่า พ่อครับ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมพ่อถึงรับตาลเข้ามาทำงานที่นี่ล่ะครับ ทั้งที่ผมรู้ว่าเธอถูกไล่ออกจากที่ทำงานเก่าเพราะขโมยของนะครับ แล้วอย่างนี้ลูกค้าจะคิดยังไงถ้ารู้เรื่องนี้
คนเราอะนะลูก ใครก็เคยทำผิดทั้งนั้นแหละ พ่อว่าลองให้โอกาสตาลเขาสักครั้ง
ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผมไม่ยอมนะ ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าเธอสร้างวีรกรรมอะไรไว้ที่ทำงานเก่า แล้วอย่าคิดนะ ว่าที่พ่อฉันรับเธอเข้าทำงานจะทำให้ฉันไว้ใจเธอ
เสียดายจัง ไก่เหลือเนื้อตั้งเยอะ
นี่ มัวแต่ยืนทำอะไรอยู่ร้านกำลังจะปิดแล้วทำไมไม่รีบเก็บโต๊ะ
ค่ะกำลังจะรีบเก็บเดี๋ยวนี้ค่ะ
ถามอะไรหน่อยสิ ทำไมถึงถูกไล่ออกจากที่ทำงานเก่า
มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยค่ะ
จริงเหรอ เรื่องอะไรพอจะบอกได้ไหม
คือ ไม่มีอะไรค่ะ คุณแม็กคะ ไก่มันเหลือค่ะ ปกติคุณแม็กทำยังไงเหรอคะ
ปกติผมก็ให้หมาข้างถนนกินนะ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอได้ไหมคะ
ก็ได้ บ้านเธอเลี้ยงหมาเหรอ
คือ
นี่เธอ จำเราสองคนได้ปะ เราสองคนที่เธอไว้ใจมากที่สุดไงล่ะ
ทำไมทำหน้างั้นน่ะ เห็นหน้าเราสองคนยังกับเห็นผีน่ะ เนี่ย แต่งตัวอย่างนี้คือได้งานใหม่แล้วเหรอ
อุ๊ย ดูสิชวินนี่มันกระดูกไก่นี่ เธอของเหลือมากินเหรอ
พวกแกต้องการอะไร
ทำไม แค่เราสองคนผ่านมาแล้วแวะมาเจอเพื่อนเก่าเพื่อแสดงความยินดีกับเธอไม่ได้เลยหรือไง <laughs> อยากจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่พวกเราสองคนเนี่ยทำให้เธอต้องออกจากที่โรงงานเก่าเนี่ยพวกเราสองคนก็รู้สึกว่าสบายโล่งจิตโล่งใจมากเลยอะ
ใช่ การที่กำจัดคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแกเนี่ยมันง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก แค่ฉันบอกกับเจ้านายว่าแกขโมยเงินของโรงงานไป จนแกต้องใช้หนี้จนหมดตัวแล้วก็โดนไล่ออกไงล่ะ
พวกแกโกหก คนที่ขโมยเงินคือพวกแกต่างหาก
นี่ มีสิทธิ์อะไรมาขึ้นเสียงพวกเราหา แต่ก็อย่างน้อยอะนะ พวกเราก็รู้สึกภูมิใจมากเลยนะที่ทำให้เธอต้องโดนไล่ออกจากงานจนมีชีวิตตกต่ำถึงขนาดต้องกินเศษไก่แบบนี้อะ
นั่นสิน่าสงสารจังเลยอะ จากพนักงานบัญชีสาวสวยของโรงงานต้องกลายมาเป็นเด็กเสิร์ฟ ไหนดูสิ
คืนพวกแกก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียว ฉันจะเอาเศษไก่นี่ยัดปากพวกแกแน่
สกปรก เชิญแกเก็บไปกินคนเดียวเถอะอย่า แล้วก็ระวังตัวไว้ด้วยนะว่าจะอยู่ที่ร้านใหม่ได้ไม่นาน เพราะว่าฉันเนี่ยรู้จักกับเจ้าของร้านนี้ดีไปกันเถอะชวิน เหม็นสาบ
ค่ะแม่
ลูกตาล กินข้าวปลาหรือยังลูก
กำลังกินพอดีเลยค่ะ แล้ว แม่กินข้าวหรือยัง
แม่กำลังตำน้ำพริกลวกผักที่เอ็งชอบ แล้วได้อะไรมากินล่ะ มีตังก็ซื้อของดีๆมากินบ้างนะ
แม่ หนูซื้อไก่ย่างมากินนะ เรื่องค่าเทอมของน้องค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบทำงานเก็บเงินส่งเงินไปให้นะคะ
ลำบากเอ็งละสิ ที่ต้องหาเงินส่งมันเรียน
แม่ หนูเรียนมาน้อย ไม่มีความรู้ ที่หนูอดทนทำงานอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าอยากให้น้องมันได้เรียนสูงๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะ หนูยังไหวค่ะ หนูรักแม่นะคะ หอมดีจังเลย ไม่ได้กินของดีๆแบบนี้ตั้งนานแล้ว แต่ยังไงก็ยัง สู้น้ำพริกฝีมือของแม่ไม่ได้อยู่ดี
อีกแล้วเหรอเนี่ย ลูกค้ากินเหลืออีกแล้ว ลูกค้าเขาไม่รู้หรอว่าไก่ย่างตัวนี้มันราคาแพง ทำไมกินทิ้งกินขว้างกันแบบนี้เนี่ย คงจะเป็นโชคดีของเราอีกแล้วสินะ
นั่นคุณทำอะไรนะ
คือ ฉันเห็นว่าลูกค้ากินไก่เหลือค่ะฉันก็เลย
ก็เลยจะห่อกลับบ้านเหมือนเดิมว่างั้น ผมไม่อนุญาต
ฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ของที่คนอื่นเขากินเหลือน่ะ เอาไปกินต่อมันไม่ดีนะคุณ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ไปให้หมากินหรอก คุณชอบกินไก่ย่างเหรอ
ฉัน เสียดายอะค่ะอีกอย่างไก่ย่างตัวนี้มันก็ราคาแพงด้วย ฉันคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับฉันดีกว่าเอาไปทิ้งอะค่ะ
อันเนี้ยเอาไปทิ้งเถอะ ผมให้พ่อครัวทำตัวใหม่ให้แล้ว อันนี้ ไก่ย่างทั้งตัวเลยนะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย กินด้วยกันก็เข้ากันดี
อะไรกันคะ คุณแม็กให้ไก่ย่างฉันทั้งตัวเลยเหรอคะ ฉัน ไม่กล้ารับหรอกค่ะ
รับไปเถอะ ผมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วนะ เรื่องที่คุณเจอเรื่องไม่ดีที่ทำงานเก่า ถูกเพื่อนคอยใส่ร้าย จนไปถึงที่คุณต้องไปนั่งกินเศษไก่คนเดียว เพียงเพราะว่าต้องประหยัดเพื่อส่งเงินไปให้ทางบ้าน
คุณแม็กรู้เรื่องฉันได้ยังไงคะ
ก็เพราะผมสงสัยไง ว่าทำไมคุณถึงโดนไล่ออกจากที่ทำงานเก่า ผมก็เลยตามดูคุณ
การที่กำจัดคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแกเนี่ยมันง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก แค่ฉันบอกกับเจ้านายว่าแกขโมยเงินของโรงงานไป จนแกต้องใช้หนี้จนหมดตัวแล้วก็โดนไล่ออกไงล่ะ
พวกแกโกหก คนที่ขโมยเงินคือพวกแกต่างหาก
ผมรู้นะครับว่ามันเสียมารยาท แต่มันก็ทำให้ผมรู้เรื่องราวชีวิตของคุณมากขึ้น
แม่ หนูซื้อไก่ย่างมากินนะ แม่ หนูเรียนมาน้อย ไม่มีความรู้ ที่หนูอดทนทำงานอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าอยากให้น้องมันได้เรียนสูงๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะ
แล้วผมก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ในมือถือ ส่งให้เจ้านายเก่าคุณแล้วด้วย
คุณจะทำแบบนั้นไปทำไมคะ
เขาจะได้รู้ไงว่าคุณไม่ผิด เพื่อนคุณต่างหากที่ผิด แล้วตอนนี้เจ้านายเก่าคุณก็ไล่สองคนนั้นออกไปแล้วด้วยนะ
ถึงกับไล่ออกเลยเหรอคะ
ใช่ คนแบบนั้นน่ะอยู่ไปก็สร้างความเสียหายให้เพื่อนร่วมงาน แล้วถ้าคุณอยากจะกลับไปทำงานที่เก่า ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ฉัน อยากทำงานที่นี่ค่ะ คุณแม็กใจดีกับฉัน แล้วก็ให้โอกาสฉันในการทำงาน ฉันขอทำงานที่นี่ต่อนะคะ
อย่างนั้นก็ได้ แต่ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่เข้าใจคุณผิดมาตลอด แต่จากนี้ไป คุณก็ต้องฟังคำสั่งผมอย่างเคร่งครัด ผมขอสั่งให้คุณลักไก่ตัวนี้กลับบ้านไป แล้วหลังจากนี้ ผมก็ยังจะมีข้าวเย็นให้คุณอีกหนึ่งมื้อหลังเลิกงานพร้อมกับพนักงานคนอื่น จนกว่าคุณจะตั้งตัวได้
จริงเหรอคะ
รับไปสิครับ
ฉัน ขอบคุณคุณแม็กมากๆเลยนะคะ ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ ให้สมกับที่คุณแม็กมีน้ำใจกับฉัน ฉันขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ